สวัสดีครับท่านครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีคร
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ับ
ต้องบอกก่อนนะครับว่าในโซเชียลเนี่ยท่านเหมือนเป็นแบบมือปราบมาเฟีย
ผม
อืม
นะครับแล้วก็หลายคนเนี่ยชื่นชอบนะครับทั้งไลฟ์สไตล์ของท่านการแต่งตัว หรือว่าแบบความดุดันของท่านนะครับและยิ่งแบบมาเนี่ยเหมือนกับ ทาง หน้าที่ของท่านเนี่ยจะมาปราบพวกมีอิทธิพลต่างๆนะครับก็เลยมีกระแสบางกระแสบอกว่าท่านเป็นเจ้าพ่อแห่งลุ่มน้ำสแกรังนะครับเป็นมาเฟียตัวพ่อของอุทัยธานี
สแกกลาง
สแกกรัง
สแก
สแก
นะ
กรังขออภัยนะครับนะฮะแล้วก็ยังมาดูแลเนี่ยมาควบคุมทางมหาดไทยเนี่ยนะครับก็มาปราบมาเฟียโดยตรงอันนี้พอพี่
กลาง
ท่านเนี่ยได้ฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็คือมันเป็นเรื่องจริงๆแล้วหน้าที่ของที่เขามอบหมายให้ผมเนี่ยก็มีดูแลเรื่องที่ดินเรื่องประปาคราวนี้เกิดเหตุกำนันนกสมัยนั้นก็คือท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านอนุทินชาญวีรกูลเนี่ย
ครับ ครับ
ท่านก็ ตั้งให้มาท่านนายกบอกว่าให้ท่านอนุทินท่านอนุทินก็ตั้งให้ผมรับผิดชอบแต่เราก็มีคณะกรรมการนะครับผมมีคณะกรรมการผมเป็นประธานอนุก็ รับมอบหมายเรื่องนี้แต่เรียนว่าอย่างนี้นะครับผมไม่ใช่ตำรวจ
ครับ
นะครับ การปราบมาเฟียเนี่ยบางคนอาจจะว่า6 เดือนแล้วยังไม่เห็นอะไรผมไม่ใช่ทำแบบในอดีตที่แบบบึ้มบั้มบึ้มบั้มแล้วก็เงียบไปตอนนี้เราก็คัดแล้วผมเรียนว่ามาเฟียมันมีแต่พวกเดือดร้อนรำคาญมากกว่า
ครับ
มาเฟียจริงๆมันเหลือน้อยมากนะครับอย่าบอกว่าไม่มีเลยมันมีแต่มันน้อยมากแต่มันเป็นเรื่องเดือดร้อนรำคาญแล้วก็คำว่าผู้มีอิทธิพลเนี่ยในกฎหมายมันก็จะมีเรื่อง16ข้อมูลฐานความผิดที่เกี่ยวข้องกันนะแต่เพียงไม่ใช่ผิดคดีเดียวแล้วก็กลายเป็นผู้มีอิทธิพล
ครับ
มันไม่ใช่นะครับผมมีอิทธิพลนี่มันหมายถึงว่าสามารถอำนาจรัฐแล้วก็ข่มขู่พี่น้องประชาชนได้ทำในสิ่งที่ผิดกฎหมายหลายอย่างมีขบวนการมีอาณาจักรนั่นคือผู้มีอิทธิพล
ครับ
ตอนนี้เราก็ทำอยู่นะครับเราก็แบ่งเป็นสีแดงสีเหลืองจัดการไปแล้วก็เยอะนะครับแต่ก็ยังไม่ได้แถลงข่าวเราทำแบบเงียบๆแล้วก็ ที่จับกุมไปแล้วก็มีนะครับผมแล้วก็ในส่วนที่เปลี่ยนสี
ครับท่าน
ของเก่าตายไปแล้วบ้างพิการนอนติดเตียงอยู่ก็มีนะครับผมตามรายชื่อเก่าแต่ผมจะทำแบบค่อยๆทำแล้วก็เรียนว่าเราไม่ได้ไปทำแบบเราไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะเราใช้อำนาจทางปกครองเฉยๆเราใช้อำนาจทางปกครองแต่ในคณะกรรมการก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยอันไหนที่มีเราออกหมายจับเราก็ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเขา ตามจับตามหมายอะไรเงี้ยนะครับผมแต่ก็คงสักระยะหนึ่งเพราะว่าเรียนว่าอย่างนี้นะครับว่า
ครับ
รัฐบาลชุดนี้6 เดือน7 เดือนเนี่ยไม่มีงบประมาณนะครับมีแต่งบที่เบิกไปพางก่อนงบโครงการงบนโยบายนี่ยังไม่มีออกมาเลยเพิ่งจะออกวันสองวันนี้นะครับผมคือต้องถือว่าผมพูดในภาพรวมโดยเฉพาะนายกนี่เก่งมาก
ครับ
เก่งมากนะครับผมว่าที่ทำงานได้ขนาดนี้ทั้งที่ยังไม่มีงบประมาณในเชิงนโยบายนะครับแล้วรัฐมนตรีทุกคนก็ทำงานกันอย่างเต็มที่นะครับ
ครับ
ผมก็ยังนั่งอยู่ผมอยู่กับระบบราชการมานานนะครับถึงไม่ได้เป็นรัฐมนตรีแต่ผมก็มองว่าก็เก่งกันทุกคนเนี่ยเพราะว่าพยายามที่จะทำให้ได้มากที่สุดเท่าที่ พลังมีนะครับผมแต่ต่อไปเนี้ยมันก็จะเริ่มขับเคลื่อนเป็นรูปเป็นร่างนะครับหลังจากที่นโยบายงบประมาณปี67ซึ่งล่าช้ามาพอสมควรนะครับผม
ครับ
ครับผม ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง